จริงนะ
อืม ไอ้คุณครูห้องใหม่หนูชื่อคุณครูอะไรนะ ฮะพี่อิมจำไม่ได้ละ ฮะ อิม คุณครูชื่ออะไรคุณครูใหม่อ่ะ ที่หนูขึ้นไปชั้นไอ้อนุบาลสามอ่ะชื่อคุณครูอะไร
คุณนุช
สวยปะ
ไว้
กับแม่ซิมเคยสวยกว่ากัน
คุณนุชกับแม่
เขามีแฟนยัง
ยังเลยวันนี้ยังไม่ได้โทรหาเลย
ติดต่อให้พ่อได้ปะ
ได้ติดต่อได้แต่ว่าถ้าเขา มาวันไหนครูนุชมาบ้านให้บอกว่า มีแฟนหรือยังเพมก็บอกนะว่ายังไม่มี
เอาแล้ว
เยอะๆเพมบอกว่ามีแต่นะอย่างเดียวโอเคไหม
โอเค เอาแล้วแม่ซิมกับครูนุชเนี่ยเธอจะให้ฉันเลือกใครเนี่ย ฮะ แม่ซิมกับครูนุชหนูจะให้พ่อเรมเลือกใคร
แม่จิ๊บ
แล้วครูนุชล่ะ
คุณนุชน่าจะมีแฟนแล้วแหละ
อ่ะก็จบกันนะ
เจ็บ
ขอโทษ สวยไหม สวยยัง ฉันก็ไม่ค่อยมัดผมหรอกนะฉันก็ไม่เคยไว้ผมยาว อย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหม อย่างนี้ไหม หรือว่าอย่างนี้ดี แหลมๆอย่างนี้ เนี่ยอย่างนี้ดีไหม อย่างนี้ดีไหม อย่างนี้ดีไหม อย่างนี้ดีไหมหน้าม้าอย่างนี้ดีไหมอาหารดู สวยไหม สวยนี่ แจ่มไป มันยาวแล้วหน้าม้าเธอเนี้ย โคตรแจ่มนะครับ อิมหันดูดิโคตรแจ่มเลย แน่ บอกแล้วมันแจ่มว่ะ เฮ้ยมันเอียงว่ะ มันเอียงไปข้างหนึ่งไม่เป็นไร ใช่ปะเป็นไหม